เอานะครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการเพาะต้นกล้านะครับโดยที่ ไม่ต้องจ่าย ดินเพาะ ราคา รอบ400ว่าบาทนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับนี่เป็นดินปลูกธรรมดารอบ30 บาทนะครับ เราจะมาแลกวิธีการทำกันนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ เพาะต้นกล้าพริก นะครับ ปกติดินพวกนี้ต้นกล้ามันจะไม่ได้รับ สารอาหารที่เพียงพอนะครับ เขาก็เลยไม่นิยมเอามาเพาะต้นกล้ากันและที่นี่ผม จะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะให้ต้นกล้าพริกของเราสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ โดยที่ลดต้นทุนนะครับ ไม่ต้องซื้อดินเพาะโดยตรงนะครับราคา400ว่าบาทคือลดต้นทุน ได้จริงนะครับ มาชมวิธีการทำกันเลยครับ ครับมาชมขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ เราจะจ่ายดินเพื่อแยกคุ้ยมะพร้าวก่อนนะครับ โดยการที่ว่าเอาคุ้ยมาเอาดินมาใส่ในตะกร้านะครับแล้วก็ สะบัดกรองมันเลยนะครับกรองให้คุ้ยมะพร้าว นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะมันจะออกไม่ดี เอานะครับหลังจากที่ว่าเราแยก คุ้ยมะพร้าวออกจากดินแล้วนะครับจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับนี่เป็นคุ้ยนะครับเนี่ย ที่เหลือคุ้ยมะพร้าวนี้สามารถไปใช้โคนต้นไม้ได้นะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะมาดู หัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้ ต้นกล้ามีอาหารเพียงพอนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นี่ครับ จะใช้สีทองผสมน้ำนะครับ และก็ราดรส คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก่อนที่นำต้นกล้า ก่อนที่จะนำดินลงตาดเพาะแล้วก็เอาต้นกล้า เพาะต่อไปนะครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับจะมีธาตุอาหารครบนะครับ ประโยชน์มากมายนะครับ ใช้ฉีดผลต้นไม้แล้วก็สามารถนำออกมา ผสมดินเพาะกล้าได้นะครับโดยที่มีอาหารครบ สมบูรณ์จนว่าต้นกล้าจะลงแปลงได้เลยนะครับ นี่นะครับวิธีการใช้ก็ ครึ่งช้อนก้นกาแฟนะครับต่อน้ำ20 ลิตรต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ครึ่งช้อนนี่เองนะครับใช่ นี่ผม ผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการราดรสในการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อย่าใช้หมากนะครับถ้าใช้หมากดินจะเปียกแฉะจนเกินไปเราทำให้เราใช้ปอก ใช้ธาตุพอลำบากนะครับ ใช้พอประมาณ ให้พอมากๆนะครับอย่าให้เปียกแฉะจนเกินไป ได้ประมาณนี้นะครับ พอหลังจากเอาต้นกล้า พอเรียบร้อยแล้วนะครับให้ รัดใช้รัดรถประมาณ10 วันต่อครั้งนะครับ10 วันต่อ1ครั้งนะครับรัดรถ เอานะครับคลิปนี้ก็จบกัน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผม เดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะ พาไปจุ่มต้นเพาะต้นกล้าแล้วก็ติดตามต้นกล้ากันนะครับ ว่า ผลออกมาแบบไหนนะครับให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ10 วันแล้วหลังจากที่ว่า เอาต้นกล้าลงธาตุเพาะนะครับก็จะมาจ่ายสีทอง ราดรถกันอีกครั้งนะครับ นี่จะอัปเดตให้ดูนะครับ นี่นะครับ ต้นกล้าพริก ที่จ่ายดิน ปลูกธรรมดาทดลองจ่ายสีทองผสม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับ10 วันแล้วนะครับรออีก2 อาทิตย์ก็ สามารถพาไปลง ปลูกได้แล้วนะครับ นี่นะครับมาอัปเดตกันให้ชมกันนะครับ อันนี้สีทองผมจะจ่ายผสมน้ำไว้1 ลิตรนะครับ จะจ่าย100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นต้นไม้ต้นผักที่ ใหญ่นะครับที่โต เร็วนะครับ แต่อันนี้ผมจ่ายแค่50 ซีซีพอนะครับ เพื่อราดรดต้นกล้า กับน้ำประมาณ5 ลิตรนะครับ 10 ซีซีต่อลิตรนะครับ ใจรัดรถประมาณ10 ซีซีต่อลิตร นี่ครับจะใจละ5ช้อน ต่อช้อนมันประมาณ20 ซีซี ใจประมาณ3ช้อนครับ ช้อนหนึ่งมันไม่ได้20 ซีซีมันประมาณ15 ซีซีครับ ต่อหนึ่งช้อน ใจแค่3ช้อนพอครับ แล้วก็มารัดรถกันเลยครับ อีก2 อาทิตย์ก็สามารถ ลงได้แล้วนะครับ นะครับสำหรับการติดตามพริกครั้งนี้ต้นกล้าพริกครั้งนี้ ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วจะมาอัปเดตกันให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับตั้งตอนนี้ก็ป้านไปเร็ว นะครับ ป้านมาเร็ว ได้28 วันเร็วนะครับ จาก ทดลองปลูกพริก ดินธรรมดานะครับดินปลูกธรรมดาแต่ใจที่ต้อง ราดรถนะครับ ต้นช่วยมากเลยนะครับผม นี่นะครับต้นโตเร็วนะครับรากเดินดีมากเลย นี่พร้อมลงแล้วนะครับ นี่มาอัปเดตกันให้ชมนะครับ จ่ายสีทอง กับดินปลูกธรรมดานะครับ พ้นออกมาเทียบเท้ากับ ดินเพาะกล้าโดยตรงเลยนะครับ ต้นโตเร็วนะครับแต่ต้นก็แข็งแรงกันนะครับไม่อ่อนจนว่าหักหายนะครับ นี่นะครับ สีทองของเรา ลดต้นทุน การเพาะกล้า นี่นะครับ